ครับผมสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่เจออาการขึ้น E74 ของโตชิบ้านะครับ ตั้งแต่ 8 โล 9 โลถึง 12 โลนะครับ <coughs> อาการของพวกนี้ มันจะเกิดขึ้นได้ ขึ้น E74 ได้นะครับทีนี้ ปัญหาที่เกิด E74 ขึ้นมาได้ สาเหตุของมันคือการหมุนเวียนของมอเตอร์ หรือการหมุนของมอเตอร์ มอเตอร์หมุนไม่ได้เท่านั้นเองครับ สาเหตุก็จะมี1มอเตอร์เสียเองนะครับ 2 แกนซักมันติดนะครับ สามสาย capa มันขาดหรือ capa เสีย ต่อมาก็จะเป็น diac ของ capa หมุนซ้ายหมุนขวาด้านบนบอร์ดนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันเสีย <coughs> มันจะล็อกบอร์ดเลยนะครับขึ้น E74 นะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้ามันเกิดสะดุดหรือไฟตกไฟอ่อนหรือว่าไฟกระชากประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถขึ้น E74 ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ <coughs> วิธีปลดล็อกของเรานะครับ เราก็จะพากันมาปลดล็อกตามที่เราเคยได้อธิบายกันไปนะครับสำหรับโตชิบ้าประมาณนี้นะครับ ปลดล็อกก็ไม่ยากนะครับสำหรับโตชิบ้าE74 เราจะปลดล็อกเราก็ต้องกดปุ่มซักนะครับ ปุ่มปั่นแห้งนะครับนะครับสองปุ่มนี้ว่างั้นเถอะนะครับนะครับเนี่ยครับสองปุ่มนี้นะครับ ต่อมาก็เราก็จะมากดไอ้ตัวนี้นะครับ ปุ่มปั่นแห้งพิเศษนี่แหละครับหรือว่า spin dry นี่นะครับเรากดตัวนี้ครับสามตัวนี้ว่างั้นเถอะครับเนี่ยครับ สามปุ่มนี้นะครับ กดลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ต้องกดให้ดีนะครับ เราอย่าไปปล่อยมือตรงนั้นตรงนี้บางทีเรากด 2 ตัวนี้ดีตัวนี้เรากดไม่ถูก มันก็จะปลดล็อกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องกดให้พร้อมกันดีๆนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้เสร็จปุ๊บอาจากนั้นมาแล้วก็มากด on นะครับ กดเปิด พอเรากดเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ยินเสียงติ๊ดๆนะครับ แล้วก็ยกมือขึ้นนะครับ ยกมือไอ้ตัวนี้นะครับ ยกไอ้ตัวเปิดนี่ก่อนนะครับแต่ไอ้สามตัวยังค้างไว้อยู่นะครับยกทีหลังว่างั้นเถอะครับว่าง่ายๆ อย่าไปยกพร้อมกันหมดไม่ได้ สามตัวเนี่ยจะต้องยกทีหลังนะครับไอ้ตัวนี้ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บนะครับไอ้ตัวนี้ครับพอเรากดปุ๊บได้ยินเสียงปั๊บ เรายกตัวนี้ก่อนนะครับไอ้สามตัวเนี่ยครับไอ้ที่เรากดตัวเนี้ยยกทีหลังนะครับจากนั้นมาถ้าอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งไม่เสียนะครับมอเตอร์ก็จะหมุนได้ทำงานได้นะครับทีนี้เราจะมาปลดล็อกกันเลยนะครับไอ้ตัวนี้ขึ้น E74 นะครับรุ่นนี้ขึ้นดีมากครับ ขึ้นบ่อยมากกว่าพวกเลยครับ <laughs> ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าตรงโน้นมันสะดุ้งตรงนี้มันล็อกเลยครับเนี่ยครับ <laughs> มันช็อตได้เลยนะครับ มันขี้สะดุ้งว่างั้นเถอะครับ <laughs> ทีเนี้ย <coughs> เห็นไหมครับ ปุ่มซักนะครับ ปุ่มปั่นแห้งนะครับ กดลงไปเลยครับนะครับ กด <coughs> จากนั้นมาก็ปุ่มปั่นแห้งพิเศษนะครับ spin dry ตัวนี้ครับกดแช่ลงไปนะครับกดแช่เลยนะครับ กดลงไปเลยนะครับ ต้องมั่นใจว่าสามปุ่มนี้เราได้กด มันได้ขนาดพอดีกัน จากนั้นมาเราจะมาเปิดตัวนี้เลยครับนะครับ ฟังเสียงนะครับ แบบนี้เรากดปล่อยนี้ได้เลย ปล่อยนิ้วจากปุ่มใหม่ เปิดได้แล้วจากนั้นมาเราก็มาปล่อย3ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ต้อง ถ้ามันร้องแล้วปุ๊บเรายกอันนี้ก่อนไอ้3ปุ่มนี้ยกทีหลังนะครับจากนั้นมา พี่น้องบางท่านก็อาจจะมาปิดก่อนนะครับแล้วก็มากดเปิดใหม่นะครับแต่บางครั้งเราก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยนะครับ เสียงมอเตอร์ค้างครับ มอเตอร์ไม่หมุนครับ มอเตอร์ไม่หมุนตอนนี้ วาล์วน้ำปล่อยน้ำเข้าแล้วนะครับเสียงวาล์วน้ำดัง แสดงว่าตัวนี้เราได้ปลดล็อก <coughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าเราได้ปลดล็อก <coughs> ถูกวิธีของมันนะครับ ทีนี้มอเตอร์ไม่หมุนนะครับมอเตอร์ไม่หมุนทีนี้เราจะมากดปั่นหมาดดูว่ามันจะปั่นหมาดได้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับหลังจากที่ <coughs> เรากดปั่นหมาดแล้วเราไปดูข้างล่างดูอุปกรณ์ร่วมของมันเช่น เดนน้ำดึงหรือเปล่าและมอเตอร์ขยับหรือเปล่าถ้ามีอุปกรณ์ <coughs> ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับมันปั่นไม่ได้ปุ๊บเดนน้ำก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับทีนี้ เราปิดก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมากดปั่นมานะครับเพื่อดูว่ามอเตอร์ไม่หมุนสาเหตุมาจากตัวไหนนะครับทีนี้พอเรารู้แบบนั้นเราก็จะไล่ไปทีละอย่างละอย่างนะครับว่าแกนซักติดหรือเปล่ามอเตอร์เสียหรือเปล่าหรือว่า <coughs> คาปาสายมันขาดหรือคาปาเสียหรือว่าไตรแอกในบอร์ดตรงนี้ครับไอหมุนซ้ายขวานะครับตัวใดตัวหนึ่งเสียมันก็จะไม่ทำงานเพราะมันเป็นระบบ ของการหมุนของมอเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมอธิบายมาจากนั้นมาเรามากดปั่นหมาดดูเลยนะครับ อ้าวแล้วครับ เราจะมากดปั่นหมาดจากนั้นเราก็จะไปดูข้างล่างนะครับปั่นหมาด จากนั้นมาสตาร์ทเลยนะครับ เราไปดูข้างล่างเลยนะครับ เดนน้ำทิ้งดึงนะครับ เดนน้ำทิ้งดึง เดี๋ยวเราฟังเสียงมอเตอร์มันจะทำงานได้หรือเปล่าถ้ามันไม่ทำงาน <coughs> เดนน้ำทิ้งก็จะหยุดการทำงานทันทีทีนี้เราก็จะต้องมาตรวจเช็คดูข้างล่างว่ามันเป็นสาเหตุมาจากตัวไหนนะครับอันนี้ง่ายมากนะครับ มอเตอร์ไม่หมุนครับหมุนไม่ได้ครับ แป๊บเดียวมันก็จะดับนะครับเดนน้ำทิ้งก็จะ ปล่อยกลับเลยนะครับหลังจากที่มันทำงานไม่ได้ อ้าวชัดเจนมากนะครับอันนี้มอเตอร์ไม่หมุนแล้วครับเนี่ยครับ ไม่ขยับ เห็นไหมครับเมื่อไม่ขยับปุ๊บได้เวลามันก็จะ stop หยุดแบบนี้เลยนะครับทีนี้เราต้องไปตรวจเช็คดูด้านล่างว่ามอเตอร์หรือสายคาปามันขาดหรือยังไงนะครับเราต้องมาตรวจเช็คแบบนี้เลยนะครับเรามาตรวจเช็คกันเลยนะครับ เราไปดูข้างล่างเลยนะครับว่ามอเตอร์มันเป็นอะไรบ้างนะครับ ทำไมมันหมุนไม่ได้นะครับ มันก็หมุนได้ปกตินะครับ นี่นะครับคาปาก็มีส่วนนะครับ อ้าวอันนี้แตกหรือเปล่าเนี่ย อ้าวอันนี้คาปาครับเนี่ยครับ คาปาแตกเลยครับเนี่ยครับ คาปามันเสียเนี่ยครับ มีรอยระเบิดไหม้ดำอยู่ตรงนั้นเลยทีนี้เราจะถอด คาปาออกมาเช็คดูก่อนนะครับ อันนี้คาปาก็มีส่วนแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวการทำให้มอเตอร์หมุนเมื่อมอเตอร์ไม่หมุนหมุนไม่ได้มันก็จะเกิดอาการล็อกบอร์ดทันทีนะครับสำหรับโตชิบ้าประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะไปถอด ตัว คาปาออกมาเช็คดูก่อนนะครับเนี่ยครับ โอ้ใช่จริงๆครับ คาปาระเบิดครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคาปามันเสีย อันนี้ชัดเจนมากเลยครับ ดูรอยมันแตกมาตรงนี้ครับใช่แน่นอนเลยครับคาปาเนี่ยครับ ดูรอยมันแตกตรงนั้นนะครับ เป็นรอยดำไหมเลย <laughs> เห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยครับตรงนี้ครับ เป็นรอยดำไหมเลยครับดำๆติดตรงนั้นแสดงว่ามันระเบิดออกไปจากตรงนี้ เนี่ยครับ แน่นอนเลยครับเนี่ยเป็นรอยแตกตรงข้างๆนี่ ใช่ครับทีนี้ ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับถ้าตัวอื่นไม่เสียนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนคาปากันดูนะครับคาปาเราจะถอดคาปาตัวนี้ออกไปนะครับไปเปลี่ยนดูนะครับ ตัวนี้คาปาผมก็ <coughs> ที่สะสมไว้นะครับมันที่มันพอจะใช้ได้แล้วก็จะเก็บมาใส่ดูนะครับเดี๋ยวไปดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับดูของมันว่ามันใช้กี่ไมโครนะครับ เนี่ยครับแตกเลย เนี่ยครับ เท่าไหร่15 ไมโครนะครับเนี่ยครับ15 ไมโครอ้าวตกหลุดมือ <laughs> เนี่ยครับ15 ไมโคร เราก็มาหาแถวนี้แหละครับ อันนี้เป็นของแบบ2ถังนะครับ ตัวนี้14ไมโครครับตัวเนี้ยครับ14ไมโครนะครับ ลองไปใส่ดูนะครับถ้ามันทำงานได้ก็แสดงว่า มันมีแค่นี้เองนะครับเปลี่ยนคาปาเสร็จปุ๊บแล้วก็ลองมากดซักกดปั่นหมาดดูว่ามันโอเคหรือเปล่าครับทีนี้เราจะไปทดสอบกันดูนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับ อ่อนกว่าของมันไปนิดนึงครับ ของมัน15นะครับ แต่ตัวนี้14นะครับผมจะเอาไปใส่ดูก่อนนะครับเผื่อที่มันจะใช้ได้นะครับ ทีนี้ตัดสายก่อนนะครับเอาตัดสายมันก่อนดีกว่าจะต่อแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะทดสอบดูก่อนว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันเป็นที่คาปาทำให้มอเตอร์หมุนไม่ได้นะครับมันก็เลย เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆมันก็จะทำงานได้เลยนะครับเรามาต่อแบบนี้ก่อนนะครับ เอาห้อยไว้ก่อน <laughs> ทดสอบว่ามันมาจากคาปาเนี่ยลักษณะนี้คาปา 1,000,000% เลยครับเนี่ยครับพอเห็นรอยมันแตกอยู่นะครับ รอยมันแตกอยู่ เดี๋ยวเราต่อคาปาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาเก็บทีหลังนะครับให้มันดูว่ามันมาจากตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ถ้าเราต่อแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ อันนี้ ตำแหน่งของมันนะครับ มันหมุนซ้ายหมุนขวาไม่เหมือนกันนะครับสมมุติว่ามันจะปั่นมาไปทางขวาแต่มอเตอร์ดันไปทางซ้ายแล้วก็สลับสายตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับทีนี้เราจะไปทดสอบทดลองดูก่อนนะครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมจะเอามาไว้ข้างนอกนี่ก่อนนะครับ <laughs> ยังไม่ต้องพันเทปครับเผื่อที่ว่ามันหมุนไม่ ตรงตำแหน่งของมันนะครับเราจะได้สลับสายมันได้นะครับตอนนี้ผมจะเอามาวางตรงนี้ก่อนประมาณนี้นะครับเอาวางไว้ตรงนี้ครับข้างนอกของมันเลยครับจากนั้นเราไปกดปั่นหมาดดูหรือว่ากดซักดูว่ามอเตอร์มันจะขยับได้หรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ขึ้นอะไรเนี่ยล็อกติด อ๋อสวิตช์มันค้าง มอเตอร์ขยับเลยครับ เห็นไหมครับ คาปา ครับปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ ทีนี้จะมากดปั่นหมาดนะครับตอนนี้เราจะมากดปั่นหมาดนะครับ เดี๋ยวดูสวิตช์ล็อกก่อนนะครับ เดนน้ำทิ้งดึงแล้วครับ เสียงเดนน้ำทิ้งดึงแล้วครับ แสดงว่าเป็นที่คาปานะครับ ถ้ามันหมุนได้นะครับ สวิตช์ล็อกแล้วครับไปแล้วครับ หมุนได้เลยครับเนี่ยครับ มันมาจากคาปาจริงๆด้วยนะครับเนี่ยครับปาครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ มันช็อตมันระเบิดมันทำให้มอเตอร์หมุนไม่ได้บอร์ดเลยทำการล็อกขึ้น E74 นะครับเนี่ยครับ มันมีส่วนร่วมกันหมดนะครับ ระหว่างตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับมอเตอร์หมุนนะครับ ถ้ามอเตอร์หมุนไม่ได้ หรือว่ามันจะ ฝืดติดขัดแกนซัก หรือว่ามันมีการช็อตบอร์ดจะล็อกขึ้น E74 เลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับไม่เข้าใจยังไงโทรมาถามผมได้นะครับ ที่นพดลสีมาลา 0801918173 เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ